ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน ในวันนี้มาปะกั๋นตี้สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดร่องคือ ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ รายก๋านอยู่ในบุญมาปะกับป้อแม่ศรัทธาญาติโยมตังหลายแถมครั้งนึ่ง วันนี้อาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องสุวรรณรังสีผูกตี้ 5 ได้มาเตสน์หื้อป้อแม่ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ยินได้ฟังกั๋น ในธรรมเรื่องสุวรรณรังสีผูกตี้ 5 นี่ มาเถิงต๋อนตี้พระฤๅษีได้ไปปะใส่นางวิมาลาเนาะ ตี้อุ้มลูกน้อยแล้วก็ลอยแปมา ซึ่งตี้จริงแล้วอะ น้ำนั้นเป๋นน้ำเจียวขนาด แต่ว่ามีนางเตวดาได้คุ้มครองฮักษาไว้ บ่หื้อแปนั้นคว่ำเงี่ยงไปตี้ไหน ก็ไหลมาปะพระฤๅษี พระฤๅษีก็จ้วยขึ้นมาบนบก ถามไถ่ท้องกั๋นแล้ว พระฤๅษีก็เอ็นดูขุนนา ก็อนุญาตปงปันหื้อนางวิมาลาและลูกอยู่ตวยกั๋นเนี่ย บ่ต้องไปไหนไก๋ มันจะอันตราย ก็เลยปานางวิมาลาไปตี้อยู่อาสรมของตั๋วเก่า แล้วก็พญาอินตาธิราชเปิ้นก็หื้อวิสสุกรรมเตวบุตรนะมาแป๋งศาลาหื้อกับนางวิมาลา เพราะว่าเอ็นดูนะ บ่มีตี้อยู่ ทีนี้พระฤๅษีมาหันต๋อนแรกก็ตกใจ๋เหมือนกั๋นว่า โห ศาลามันลุกไหนมาแหมหลังนึ่งอี้นะ บ่าเจ้าบ่มีนี่ กู้เตื้อก็บ่มีนะ พระฤๅษีก็มาพิจารณาว่า โอ้ คงบ่มีใผเยียะจะอี้ได้ไอ้นะ มากำเดียวอย่างเปิ้นเนรมิตแต่งแป๋ง มันก็ต้องเป๋นพญาอินทร์นั่นแหละ เปิ้นก็คงจะขวัดฮู้เนาะว่าอันนางวิมาลาได้รับความลำบาก เป๋นว่านางนี่และลูกเนี่ยได้รับก๋านคุ้มครองจากพญาอินทร์แล้วนี่นะ พระฤๅษีก็เลยป๋งนะ หื้อนางวิมาลาอยู่ในศาลาหลังใหม่ นางวิมาลานี่ดีอกดีใจ๋ขนาด ขอบคุณพระฤๅษีเนาะ ว่ารอดป๊นความต๋ายละ ถ้าไปตังหน้าก็บ่ฮู้จะอยู่จะไปอย่างใด เป๋นแม่ญิงเหีย ลูกน้อยเหีย พระฤๅษีหื้ออยู่ตวยนี่ ต๋อนแรกก็กึ๊ดทอกกึ๊ดทอกว่าพระฤๅษีจะหื้ออยู่บ่หื้ออยู่ เพราะตั๋วเป๋นแม่ญิง พระฤๅษีก็เป๋นนักบวช เมื่อหื้ออยู่ก็ขอขอบคุณพระฤๅษีตี้เอ็นดูขุนนา จะทำตั๋วหื้อดีตี้สุด บ่เป๋นภาระพระฤๅษี จะจ้วยพระฤๅษีกระตำก๋านกู้สิ่งกู้อย่างอี้เนาะ กระทำเวียก จ้วยผัดเผี้ยว ทำความสะอาด เรื่องน้ำกิ๋นน้ำใจ๊ หาของกิ๋นของสบ ของกิ๋นของขบเนี่ยต่างๆ เนี่ย กำนี้จะไปหามาหื้อพระฤๅษีหมดเลยอี้นะ แต่ตี้แน่ๆ วันนี้บ่ได้กิ๋นข้าว พระฤๅษีก็เลยเอาผลไม้มาหื้อนางวิมาลากิ๋น นางวิมาลาเนี่ย โอ้ ดีใจ๋นะ ดีใจ๋จ๋นปอร้องไห้ แล้วก็ได้กระทำก๋านจ้วยใจ๊พระฤๅษีต๋ามตี้ตั๋วเก่าได้หื้อสัญญิงสัญญาไว้ทุกๆ วันบ่ขาด ส่วนนางวิมาลานั้นแม้จะสุขก๋ายสบายก๋ายจัดดีอะ อยู่กับพระฤๅษีเนาะ แต่ว่าในใจ๋นะกะ ก็กึ๊ดเติงหาลูกเนาะ ลูกตึงคนหายไปไหนบ่ฮู้ สุริยะวงศาลูกเก๊า บ่ฮู้เป๋นต๋ายฮ้ายดีอย่างใดนะ กึ๊ดหาลูกเป๋นหว่างเป๋นหว่างไป บางทีก็มัวทำเรื่องอื่นก็คลายความตุ๊กข์ความโศกเศร้าไปเนาะ เพราะว่ามามีเวลาว่างก็กึ๊ดใจ๋หาลูกแหม ก็เป๋นจานี้ ทีนี้ในธรรมเปิ้นก็แก้ไขหื้อฟังว่าเป๋นอะหยัง เป๋นต๋าอะหยังเยียะหื้อนางวิมาลาและลูกต้องมาพลัดพรากจากกั๋นนะ ในอดีตชาติเนี่ย นางวิมาลาได้อยู่กิ๋นกับผัวและลูกรวมกั๋นสี่คน ฐานะลำบากก็เป๋นตุ๊กขตะนั่นแหละ แต่ว่าสี่คนเนี่ย แต่ว่าสองคนผัวเมียเนี่ยขยันขันแข็งนะ ขณะนั้นเนี่ยมีลูกน้อยเนาะ มีลูกน้อยคนนึ่งได้ 2 ปี๋ป๋ายกับแถม 7 เดือน แถมคนนึ่งนั่นได้ป๋ายกับแถม 7 วันนะ ได้เดือนป๋ายกับแถม 7 วันนะ ซึ่งมีลูกน้อยสองคนเนี่ย แต่ก็ยังขยันอยู่นะ บ่ได้อ้างลูกอ้างเต้าหยังสักอย่าง โอ้ บ่ยากก๋านละเน่อนะ ต้องดูแลลูกใจ๋ ทำก๋านทำงานสมบุกสมบันขนาด บางทีก็เอาลูกไปตวยนะ ไปไฮ่ไปนาอย่างต่างๆ นะ ได้ทำก๋านเผี้ยวฟันไฮ่ใส่ข้าวนะ หมั่นไปยื้อไปใจ๋ ทีนี้ก็ปลูกข้าวปลูกหยังเรียบร้อย แล้วก็ได้หลายเดือนเนี่ย ข้าวก็จะดีเกี่ยวละ นี่นะ ข้าวจะดีเกี่ยวละ ได้ปิ๊กมาบ้าน มาพักตี้บ้าน ทีนี้มีป้อเสี่ยวคนนึ่งก็มาบอกด้วยความหวังดีว่า สูเขาตึงไปยื้อไปใจ๋ผ่อไฮ่ผ่อนากะ ปากั๋นมาคามอยู่อย่างบ้านนี่นะ ฮู้ก็ว่า บ่าเดี่ยวเนี่ย นกหมู่นกหมู่ก๋าเนี่ย มันลงมาเป๋นหมู่เป๋นหมู่อี้เนาะ มันกาบข้าวไปตวยนะ มันกิ๋นบ่ปอ มันกาบปิ๊กไปตวย กิ๋นปอห่อตวยนั่นนะ ปิ๊กไปบ้านอี้นะ สองผัวเมียได้ยินก็โขดใจ๋ขึ้นขึ้นมาเลยนะ ว่า โอ้ เยียะอี้ได้จาใดนกหมู่นี้นะ ตี้ไปจัดก๋าน ก็เลยปากั๋นนะ หอบลูกจูงหลาน อุ้มลูกน้อยตังสองขึ้นเจียหลังอี้เต๊อะนะ ไปบ้านกับไฮ่นี่ไก๋พอสมควรนะ แต่ขะใจ๋ไปเดินตวยหล่นตวยนะ เมื่อไปเถิงตี้ไฮ่ของตั๋วเก่าก็พักสักกำนึ่ง ผ่อผกผ่อกำเลาะ มันเป๋นนกอะหยัง บ่ล้ำบ่เหลือเปิ้นว่านะ เออ ทีนี้ในขณะนั้นจับจังหวะใส่นกจอกฟ้า บินมาพอดีนะ บินลงมาแล้วมากาบ มากาบเอาข้าวเนาะ กิ๋นข้าวแล้วก็กาบ นางก็ตวยไปกะนะ จริงๆ แล้วนกมีจะหลายตั๋ว แต่ว่านางไปตวยตันหั้นตั๋วนึ่ง หันนกตั๋วนั้น มันกาบข้าวของนางไปตี้ฮางนะ ก็จะไปหื้อลูกมัน เสร็จแล้วนางก็โขด หันจาอั้นก็โขด ก็เลยจ่มด่าว่า เออ นกหมู่นี้หยังปะล้ำปะเหลือนะ หันคำหูคำต๋าเลย ไอ้นั่นมาขำมาเขกั๋น กูก็ตุ๊กข์ยากลำบากขนาดนี้ กูก็มีลูก มึงก็มีลูก ยังมาบ่ดูกั๋นนี่นะ นางตุ๊กตะคนนี้ก็เลยตวยไปตี้ฮางนกนะ บีบฮางไว้ ปิด อันบีบปากฮางไว้เนาะ บ่หื้อนกมันออก เสร็จแล้วไปถกเอาหญ้าคามามัดปากฮาง เสร็จแล้วก็ก๋ำขว้างจงน้ำปู๊นเลย นี่นะ ไปไก๋ๆ จ่งลงน้ำไปเสีย ทีนี้ผัวเปิ้นหันนี่นะ ผัวเปิ้นก็เอิ้นว่า โอ้ น้องเหย จะไปเยียะอย่างอั้นเน่อ มันบ่ดี มันจะเป๋นบาปเป๋นกรรม มันจะติดต๋ามตวยเฮาไปกู้เจ้นกู้จาตินะ อันนี้เฮาก็ตุ๊กข์ยากลำบากปอแล้ว บ่ดีหื้อจาติหน้าหนใดมันตุ๊กข์ยากลำบากอย่างอี้แหม กำบ่าเก่าเปิ้นว่าเอาลูกนกมาดู เอาลูกหนูมาเล่น ขนหล่นสามเส้น เวรก็มาตัน บ่ใจ้กาน้องเหย เยียะจาอั้นนี่ นกเป๋นตั๋วๆ เนี่ย กำจ่งลงน้ำเนี่ย อี้นะ นางวิมาลาตั้งสติได้ กึ๊ดใจ๋ได้ว่า โอ้ ต๋ายละ อี้เนาะ เฮาโขด ผัวว่าจาอี้นี่ ฟั่งหล่นไปเอาไม้กวิ้น เอาหางนกขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ตี้เก่า เปิดฝา เปิดอันแก่เจียกเรียบร้อย ก็ขอสุมาสุหมอกมันแหม ตี้เป๋นบาปเป๋นกรรมเน่อ เดี๋ยวมันก็แห้งกั๋นไอ้เนาะ เปียะน้ำ ทีนี้ได้แถมบ่เมินนะ ตึงสองคนก็เก็บเกี่ยวนะ ข้าวไฮ่หยังได้เรียบร้อยแล้ว ก็มีใจ๋ผ่องแผ้วเจยบาน กึ๊ดเถิงก๋านกิ๋นก๋านตานแล้วเนาะ จะกิ๋นข้าวใหม่ก็ต้องมากึ๊ดเถิงนะ จะทำบุญสุนตานสร้างกุศลไว้กับตั๋วเก่าก่อน นี่นะ ก็เลยต๋ำนะ ข้าวเปลือกหื้อเป๋นสาร แล้วก็นึ่งใส่บาตร ตั้งกำผาถนาไว้ว่า จาตินี้ข้าได้ทรงตุ๊กข์ยากนะ ก็ย้อนว่าจาติก่อนเก่าปางหลังบ่ได้สร้างสะสมบุญไว้ จาตินี้กึ๊ดใจ๋ได้ไหลใจ๋ตันละนะ ได้ทำบุญสุนตานนะ ฝากเป๋นพลวะปัจจัยไปในภายภาคหน้า อานิสงส์ตี้ข้าได้ตานบ่าตานแฮงของตั๋วเก่านะ ได้เอาข้าวน้ำอาหารอย่างต่างๆ ซึ่งได้มาหาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตั๋วเก่าเนี่ย เอามายกยอเป๋นตานถวายข้าวบิณฑบาต ขอหื้อจาติหน้าหมู่ข้าตังหลายเนี่ยได้เป๋นดีมีห้างกิ๋มเต๊อะ ตั้งกำผาถนาอย่างอั้น เสร็จแล้วเมื่อทั้งสองเนี่ยได้ต๋ายละจากโลกนี้ไปเนาะ นางตุ๊กตะคนนั้นก็ได้ไปเกิดเป๋นนางวิมาลานะ วิมาลา ลูกตังสองของนางก็ตวยไปเกิดเป๋นลูกของนางน่ะ คือสุริยะวงศาและสุริยะรังสี ส่วนผัวของนางเนี่ย ส่วนผัวของนางวิมาลานี่ก็ได้ไปเกิดเป๋นต้าวพันธุมัตติราช ได้เป๋นต้าววิเตหราชตี้ไล่นางออกเมืองนะ ผัวของนางในจาตินี้มาเกิดเป๋นต้าวพันธุมัตติราช ต้าวพันธุมัตติราชเป๋นใผ ก็คือคนตี้บ่มีลูก เสร็จแล้วไปปะใส่สุริยะวงศาลอยน้ำมา ก็เลยฮับเอาไปเลี้ยง นี่คือผัวเก่าของนางวิมาลาในจาติปางก่อน ทีนี้ก็จะได้มากล่าวเถิงเรื่องของต้าววิเตหราชเนาะ หลังจากตี้ต้าววิเตหราชนี่เป๋นป้อของสุริยะวงศาและสุริยะรังสี ผัวของนางวิมาลาเนี่ยนะ หลังจากตี้โดนนางเกสีนะ เมียน้อยนะ มเหสีองค์รอง ยุยงส่งเสริมนะ หื้อต้าววิเตหะเนี่ยไล่เอานางวิมาลาและลูกลอยน้ำไป บัดนี้ต้าววิเตหราชนี่ยังบ่โขดเตื้อนะ ยังบ่หายโขดเตื้อนะ โขดยังบ่เสี้ยงเตื้อ ก็มานึกเถิงนันทเสนอำมาตย์ ว่านันทเสนอำมาตย์นี่เล่นจู้กับเมียเฮานี่นะ เลยสั่งทหารว่าไปยับเอานันทเสนมาลงโต้ษ ทหารก็ปากั๋นไปเป๋นจ๋ำนวนนัก เมื่อไปเถิงนันทเสนอำมาตย์ก็ถามว่ามาเยียะหยังกั๋น ทหารก็บอกว่าพญาฮ้อง พญาบอกหื้อหมู่ข้าตังหลายมากุมตั๋วท่านอำมาตย์ไปนี่นะ ลงโต้ษ ท่านอำมาตย์มีความผิดนี่เนาะ นันทเสนก็เลยสวดคาถาสะกดหื้อทหารหมู่นั้นค้างเค่อไว้ นันทเสนก็ไล่เอาบ่ากอกจดหัวคนกำคนกำ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนเฮือน เปิดหน้าป่องขึ้นมาแล้วก็สูดคาถาแก้ หื้อหมู่นั้นดิ้นต้วงได้ หมู่ทหารตังหลาย โอ้ เก่งแต๊เก่งว่านะ ก็ปากั๋นล่นหนีปิ๊กไปบอกพญาอันวิเตหราช พญาวิเตหราชก็โขดว่า โอ้ หมู่นี้ได้ใจ๊บ่ได้ บ่เป๋นเรื่องเป๋นราว เปิ้นหื้อใจ๊ไปยับนักโต้ษมาอี้นะ เป๋นว่าปากั๋นหนีมาเถิด ใจ๊บ่ได้ เดี๋ยวเฮาจะปาหมู่ตี้มีความชำนาญ มีความเก่งขนาดนี้ไปนะ ต้าววิเตหราชก็ปาทหาร เซาะเก๋ณฑ์ทหารตี้มีความเก่งคาถาอาคมอย่างต่างๆนะ สิทธัตถะก็ปากั๋นนักกั๋นหลาย ไปเปื้อจะไปกุมตั๋วนันทเสนกุมาร พญานันทเสนอำมาตย์เนาะ ซึ่งวิเตหราชเนี่ยบอกว่าบ่ได้เป๋นก็ได้ต๋ายนะ เอามาเต๊อะ ถ้ายับเป๋นๆ ได้ก็ยับแบบเป๋นศพมาเลย นันทเสนหันทหารมาเป๋นจ๋ำนวนนักเนาะ ก็เลยเอิ้นบอกไปว่า สูเขามากั๋นนักหน่อ สูเขาว่าใผเก่งเหลือใผ <laughs> นะ ใผเกยออกเสิก ใผได้กะปาก ใผได้กะสั่ง สูเขานี่บ่ดีไปเป๋นคนประจบสอพอ บ่ดีไปฟังกำคนอื่นนะ สูเขาผ่อเต๊อะว่าใผปฏิบัติถูกต้องต๋ามธรรมพ่อง ใผมีความผิด ใผมีความผิด ใผจี้ใส่โต้ษคนอื่นบ่มีเหตุผล คนใดมีศีลมีธรรม คนนั้นคือคนน่าเคารพนับถือ คนใดบ่มีศีลธรรม คนนั้นบ่ควรได้รับก๋านเคารพนับถือจากใผ ใผจะเป๋นหมู่เฮา ใผจะเป๋นหมู่เขา เจ้าเมืองคนเก่า แยกกั๋นมาเลย <laughs> นะ ข้อพญาไอ้นันทเสนอำมาตย์นี่ก็โหดขนาดป่าวประกาศไปจาอั้น ทีนี้หมู่ทหารตังหลายก็แบ่งเป๋นสองฝักสองฝ่ายเนาะ ฝ่ายนึ่งก็ยังเป๋นหมู่เดียวกั๋นกับอันพญาวิเตหราช แหมฝ่ายนึ่งแสดงตั๋วละว่าจะเป๋น ขอเป๋นฝ่ายนันทเสนอำมาตย์นะ หมู่ทหารส่วนนึ่งก็ฟั่งไปบอกหื้อพระเจ้าวิเตหราช บอกว่าเดี๋ยวนี้นันทเสนอำมาตย์นี่ได้ตั้งตั๋วหื้อเป๋นกบฏแล้วเน่อ อี้นะ ซ่องสุมทหาร ซ่องสุมก๋ำลังมี 300,000 ป๋ายกั๋นในหมู่ตี้ไปอยู่ฝ่ายอำมาตย์อี้นะ แล้วหมู่ตี้อยู่ฝ่ายเฮานี่ ฝ่ายพญานี่มีแสนป๋าย <laughs> เดี๋ยวนี้เฮาจะเยียะอย่างใดดีอี้เนาะ ก็พอไปรายงานอย่างอี้ปุ๊บ ธรรมก็เลยจบไปเพียงเต้าอี้นะ ในธรรมผูกตี้ 5 ซึ่งในธรรมผูกเนี่ย ป้อแม่ศรัทธาญาติโยมก็จะหันได้ว่าก๋านตี้เฮากระทำทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าจะเป๋นบุญ บ่ว่าจะเป๋นบาป ตี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นก๋านสร้างกรรมนั่นนะ กำว่ากรรมนี่เป๋นกำก๋างๆ เนาะ กรรมคือก๋านกระทำตี้ประกอบไปด้วยเจตนา จัดว่าเป๋นกรรมนะ ถ้าหากว่าทำกรรมดี คือทำความดีก็จะเป๋นบุญ ถ้าทำกรรมบ่ดี ทำบาปก็จะ เป๋นบาปเนาะ ซึ่งก๋านกระทำกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าความดีหรือบ่ว่าความชั่วน่ะ มีผลตอบแทนหมดนะ ถ้าหากว่าทำความดีผลตอบแทนก็คือบุญ ทำความชั่วผลตอบแทนก็คือบาป บุญเนี่ยก็ส่งผลในส่วนของบุญ บาปก็ส่งผลในส่วนของบาป ป้อแม่ศรัทธาก็จะหันได้ว่านางวิมาลาเนี่ยในจาตินั้นเนาะ จาตินั้นเนี่ยนางวิมาลาได้ทำบุญใส่บาตรโดยมีใจ๋ใสศรัทธานะ ได้เอาข้าวไฮ่ตี้ตั๋วเก่าได้ทำเก็บเกี่ยวพืชผลอย่างต่างๆ เสร็จแล้วก็มาลำเปิงเถิงตั๋วเก่าว่าตั๋วเก่ามีบุญน้อย มีข้าวของน้อย มีความสุขน้อย มีแต่ความลำบาก เพราะว่าจาติก่อนนี่คงบ่ได้สั่งสมไว้ เพราะดูจากคนอื่นน่ะ เปิ้นมีพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เปิ้นแสดงว่าเปิ้นสั่งสมบุญของเปิ้นไว้ เปิ้นมาดี เปิ้นมา เปิ้นแจ้งมา แต่เฮานี่มันมืดมา แต่วันเนี้ยเฮาจะขอแจ้งไป นางก็มีใจ๋ใสศรัทธาทำบุญตั้งผาถนาไว้ ขอหื้อจาติหน้าหนใดบ่ดีได้ลำบากอย่างอี้นะ เสร็จแล้วนางก็ทำจาอี้เป๋นประจ๋ำทุกๆ ปี๋เต้าต๋ายไป โดยบุญกุศลผลบุญเนี่ยส่งผลเยียะหื้อนางวิมาลาได้ไปเกิดเป๋นมเหสีเตวี เป๋นนางวิมาลาเนาะ แห่งเมืองวิเตหราชในหนที เป๋นพระมเหสี อันนี้ก็ด้วยอำนาจบุญของเปิ้น ส่วนลูกตึงสองคนในจาตินั้นก็ตวยมาเหมือนกั๋น ตวยมาเกิดเป๋นลูกของนางในจาตินี้ ยังติดต๋ามลำตวยกั๋นมา นางก็เลยมีลูกสองคนเนาะ ส่วนผลของบาป แหม ผลของบาปก็ส่งผลเยียะหื้อนางได้รับความลำบาก เพราะว่าในจาตินั้น นางวิมาลาได้เอาหางนก ซึ่งในหั้นมีทั้งแม่นก มีทั้งลูกนกเนาะ ซึ่งนางโขดเกลียดตี้นกมากาบเอาข้าวของนางไปกิ๋นน่ะ นางก็ก๋ำหางนกจ้วงลงน้ำนะ เพราะต๋อนหลังมากึ๊ดจะได้ ฟั่งเอาโจกเอาคืนมานะ ฟั่งจ้วยนกหมู่นั้นคืนมา ด้วยวิบากกรรม กรรมชั่วตี้นางได้ทำไว้นะ มีความโมโหโทโสในขณะนั้น ด้วยความโขดความเกลียด ทำหื้อในจาติเนี่ยนางโดนลอยน้ำนะ พร้อมด้วยลูกของนางนะ แต่ว่านางเนี่ย ในเมื่อนางสำนึกผิด แล้วก็จ้วยเหลือนกนั้นไว้ บุญเหล่านี้ก็เลยจ้วยเยียะหื้อนางเนี่ยรอดป๊นจากความต๋าย ในส่วนของสุวรรณรังสีในจาติปางก่อนได้เกยเป๋นทุคตะ ไปจ้วยเปิ้นขนทรายใส่วัด บ่มีน้ำคุ บ่มีถังอะหยังต่างๆ ขนมา มีอย่างเดียวก็คือใจ๊อุ้งมือตั๋วเก่าโงบทรายมา มาอุ่ยมาพะผายในวัดเนาะ มาถมในวัด ถวายเป๋นตาน อานิสงส์ผลบุญเยียะหื้อในจาตินี้ สุวรรณรังสีแม้จะอายุได้แค่เดือนป๋าย ได้เมื่อโดนลอยน้ำมาแล้วก็ได้ไปค้างตี้หาดทราย จ้วยหื้อรอดต๋ายไปเป๋นบางเป๋นบาง อันนี้ก็บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป ก็จะหื้อผลต่างกั๋นไปเนาะ ในส่วนของผัวของนางวิมาลา ผัวของนางวิมาลาตี้เป๋นทุคตะในจาตินั้น มีเมตต๋าต่อนก บ่สร้างบาปสร้างกรรม บ่กองหันนางวิมาลาทำผิดจาอั้น บ่เออออห่อหมกตวยกั๋นไป บ่ใจ้ซุยกั๋นไปเนาะ ผัวกับเมีย มันก็จะต้อง ผัวเป๋นน้ำ เมียก็เป๋นไฟ อย่างอี้นะ ผัวเป๋นไฟ เมียก็เป๋นน้ำ หื้อจ้วยกั๋นนะฮะ ซึ่งเมียโขดเกลียดผัวก็จ้วยดับ บ่ใจ้ว่า โอ้ ไปเอาตวยกั๋น เถิงไหนเถิงกั๋นอย่างอี้นี่ก็ยุ่งยุ่ม มีใผคอยห้ามใผสักคนนะ มันก็เป๋นไฟไหม้บึ้งๆ กั๋นเนาะ นี่เปิ้นก็ห้ามเมียเปิ้นว่า โอ้ ใจ๋เย็นๆ น้องเหย บ่ดีจะอั้น มันเป๋นบาปเป๋นกรรมนะ นกมันกิ๋นอั้นมันก็บ่ใจ้เต้าใดอะ อี้เนาะ มาเอา บ่ดีเยียะจะอั้นนะ นางนี่กึ๊ดจะได้ก็ฝังเอานกนะ นั่นขึ้นมานะ ขึ้นมา ผัวของนางเนี่ย เมื่อเสี้ยงบุญในจาติปัจจุบันนี้เนาะ ในจาตินั้นนี่เด้อ เปิ้นก็โดยบุญตี้เปิ้นทำเนาะ จ้วยสัตว์ จ้วยนกหื้อรอดป๊นจากความต๋าย ได้ทำบุญใส่บาตร มีจิตใจ๋เมตต๋าอย่างต่างเยียะหื้อเปิ้นในจาติเนี่ยได้มาเกิดเป๋นอันต้าวพันธุมติราชนี่ ได้มาเกิดเป๋นต้าวพันธุมติราช บ่ได้มาเกิดเป๋นกู้กับนางวิมาลา เพราะก่อนมาอั้นก็จะได้มาใจ๊บาปด้วยกั๋น นางวิมาลาก็เลยไปเป๋นเมียแหมคนนึ่งเนาะ ตี้โดนไล่ออกจากบ้านจากเมือง โดนไล่ลอยแปนะ บุญของผัวเปิ้นก็มาเกิดเป๋นต้าวพันธุมติราช แล้วต๋อนหลังมาก็ได้มาจ้วยเหลือสุริยวงศา สุริยวงศาก็บ่ใจ้ใผตี้ไหน ก็เป๋นลูกของเปิ้นในจาติปางก่อน มันมีอันก้ำอันจ้วยกั๋นเอี้ย ป้อแม่ศรัทธา อันเนี้ยบุญส่วนบุญ บาปส่วนบาปนะ ฉะนั้นหมู่เฮาตังหลาย เมื่อเฮาได้ฟังธรรมเจ้านี้แล้ว บุญคุณงามความดี กรรมดีเป๋นสิ่งตี้เฮาจะควรทำนะ กรรมบาปตี้มันบ่ดีแม้เล็กน้อยก็บ่ควรจะทำเนาะ มันจะหื้อผล หื้อคนได้รับความลำบาก ขอหื้อทำแต่ความดีนะ ละแต่ความชั่ว เมื่อเฮามีสติสลมดีจาอี้แล้วเนี่ย เฮาก็ว่าได้เนาะ ป้อแม่ศรัทธา บ่เยียะ บ่เยียะอี้นะ บ่เยียะ ไปด่าใผ อดเอา บ่ด่าใผสักคนอะ ไปลักไปโลภโกงใผเนาะ บ่เอาสักคนอะ บ่เอาใผสักคนอะ อี้นะ เฮาสติดี เฮาตั้งมั่น แต่ถ้าเมื่อใดเฮาหลงไปแล้ว ขาดสติไปแล้วเนี่ย ระวังจะเยียะไปเลยเนาะ ระวังจะเยียะไปเลย บางคนเนี่ย เงิน 10 บาทบ่เอาของเปิ้น 20 บาทบ่เอาของเปิ้น 100 บาทบ่เอาของเปิ้น 1,000 บาทบ่เอาของเปิ้น เปิ้นมากองหั้นสัก 10 ล้านหั้นนะ บ่หันสักคนเนี่ยนะ หื้อหนอ หื้อหนอละ 10 ล้าน ก็จะเป๋นมหาเศรษฐีกำเน่แม่นก่อ พ่องก็หวย มาเรื่องหวย เรื่องนั่นเรื่องนี่ 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน มันมีปริมาณนัก มันมาหลอกล่อเฮา ถ้าหากว่าคนเปิ้นซื่อใสบริสุทธิ์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เอาบุญเป๋นตี้จั้ง เอาบาปเป๋นตี้น่ากลัวแล้วนะ มีหิริ มีโอตตัปปะ เปิ้นจะบ่เยียะ บ่มีความโลภแม้แต่น้อย อยากจะพยายามเอา นั่นมันอยู่ตี้ว่าเฮามีสติก่อนอะนะ ถ้ามีสติเฮากึ๊ดว่า โอ้ จะได้กระจ่างเต๊อะนะ เฮาได้มา 10 ล้าน 20 ล้าน ใผจะเอามากองไว้นี่ มันก็ต้องมีเจ้าของ อี้เนาะ เดี๋ยวเปิ้นก็ต้องสืบหาจ๋นปะ เฮาจะเอาไปใจ๊เนี่ย มันก็เริ่มมีสติกึ๊ดเนาะ เฮาสุดท้ายมาเอาอะ คืนเจ้าของมันดีกว่า เจ้าหาเจ้าดีกว่า เอาไป มันเอาไปได้ แล้วมันจะมีความสุขก่อ อี้นะ เหมือนคนตี้ หน้ามืดต๋ามัว คนตี้หลงใหลด้วยกิเลสพวกนี้ หรือมีความจ๋ำเป๋นเนาะ ต้องไปโลภไปโกงเปิ้นมา สุดท้ายก็หลายรายอะ คือบ่รอด ต้องมีอันเป๋นไป โดนเปิ้นจับเปิ้นยับ โดนเปิ้นไล่ออกจากงาน เสียจื้อเสียงเนี่ย ครอบครัวก็เสียหาย นั่นมันอยู่ตี้สติอย่างเดียวนะ ความโลภความโกรธก็เหมือนกั๋นนะ ในต๋อนนี้เฮาอาจจะบ่โขดไปสักคนอะ อาจจะกระจ่างเต๊อะ ทีนี้มันเอาเข้า เอาเข้า มันล่ำฮ้ายล่ำเหลือ มันบ่ฮู้จักหยังเป๋นหยัง เฮาก็จะใจ๋ขึ้นมืดๆ แล้วเนาะ ก็บ่กั๋วไปสักคนนี่ ข้อยด่ามันกำลอยนะ มันด่ากูกะ มันว่ากูกะ มันเยียะหื้อกะ บอกมันกำลอยนะ มันบ่ฮู้ตี้ต่ำตี้สูง เฮาก็จะใจ๋ขึ้นมืดๆ อะ นั้นเฮาก็ต้องพยายามฝึกตั๋วเก่านะ มันอู้เนี่ยมันอู้ได้ แต่มันทำ มันทำยาก แต่เฮาก็ต้องพยายามทำ พยายามฝึกฝนตั๋วเก่าทำไปเนาะ ละจากความโลภ ละจากความโขดนะ ความหลงเห็นผิดไปจากทำนองของธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องระมัดระวังนะ เฮาต้องบ่หลงผิด ถ้าหลงผิดไปแล้วนี่มันก็จะทำผิดอะ คนเฮานี่ถ้าเจื้ออย่างใดก็จะปฏิบัติต๋ามความเจื้อของตั๋วเก่านะ ความเจื้อนั้นบางทีเอาเข้า เอาเข้าปฏิบัติไป แม้แต่ความเจื้อนั้นมันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้า บางคนนี่ก็ปฏิบัติต๋ามความเจื้อนั้น แล้วก็ละคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเลยก็มี อันนี้คือหลงไปแล้วนะ เฮาบ่ได้หลงผิดนะ เอากำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป๋นตี้ตั้งเลย พระพุทธเจ้าหื้อสอนทำความดีนะ หื้อสร้างบุญ พระพุทธเจ้าสอนหื้อละความชั่ว คือละบาป ก๋านมีศีลนะ ต้องมีศีลเนี่ย เอาหมู่เนี่ยมาเป๋นหลัก อย่างอื่นบ่ต้องเอามาเป๋นหลัก ถ้ากำสอนอันใด ก๋านปฏิบัติอันใดตี้มันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนหื้อคนละจากก๋านทำบุญ สอนหื้อคนไปทำบาป สอนหื้อคนผิดศีล ข้อนึ่ง สอนหื้อคนฆ่าสัตว์ สอนหื้อคนลักขโมยเปิ้น ผิดลูกผิดเมีย มีเมียได้หลายๆ คน ผัวได้หลายๆ คน สอนขี้จุขี้โลภอย่างต่างๆ สอนเสพติดอย่างก็ได้หมดเนี่ย พวกเนี่ยคือหลงละ ผิดไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าละนะ เฮาบ่ดีไปเยียะไปทำนอกเหนือจากนั้น หื้อทำต๋ามตี้พระพุทธเจ้าสอน ตั้งหลักตั้งเป้าหมายของเฮาไว้ เฮาจะได้บ่เป๋นคนหลงเนาะ หื้อละความโลภ ละความโกรธ ละความหลง หื้อทำบุญ หื้อละบาป ทำความดีอย่างไปเน่อ ป้อแม่ศรัทธาเน่อ ทำบุญแล้วก็ละบาปเนาะ ธรรมเรื่องสุวรรณรังสีผูกตี้ 5 ก็เลยจบไปเพียงเต้าอี้ วันพูกก็มาฟังธรรมผูกตี้ 6 กั๋นต่อเนาะ ป้อแม่ศรัทธาเนาะ เอาละ วันนี้ปอสมควรแก่เวลา จะล่ำลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาป้อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ขอเจริญพร ฮับปอนเน่อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ จีวะสิทธิ ภะวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา ธุ